ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการใครป่วยยกมือขึ้นค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงสมุนไพรที่เอ่ยชื่อไปเนี่ยไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับ นั่นก็คือว่านหางจระเข้ครับ ซึ่งเขาเชื่อว่านะครับรักษาแผลผุพองแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ดีมากๆเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะคุ้นเคยกันในรูปแบบของเอามาทาแผลภายนอกนะคะ
ใช่ภายนอกภายนอก
แต่ถ้าคนที่รักสวยรักงาม ก็จะมาทาผิวเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะพี่นัท
ว้าว
ใช่ แต่ว่าว่านหางจระเข้ไม่ได้มีดีแค่การทาแผลภายนอกเท่านั้นนะคะ
ยังไงบ้างฮะ
แต่ยังมีวิธีที่นิยมกันมากเลยตอนนี้ นั่นก็คือการดื่มน้ำว่านหางจระเข้ค่ะ
ดื่มน้ำว่านหางจระเข้นะครับโอ้โหพี่ว่าน้อยคนครับรู้ถึงพี่ด้วยไม่รู้นะครับว่ามันจะดื่มกันยังไงแล้วก็
ใช่ มันสามารถดื่มได้หรือเปล่า
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับเราไม่รู้ว่าน้ำว่านหางจระเข้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปค้นหาคำตอบกันครับ
ใช่แล้วค่ะ ห้ามพลาดเลยค่ะ
ครับไปชมกันเลยครับวันนี้
จริงๆประวัติมันใช้ว่านหางจระเข้เพื่อการรับประทานดูแลร่างกายเนี่ยมากว่า 5,000 ปีแล้ว ต้นสายพันธุ์จริงๆเข้ามาจากแอฟริกาใต้ จะเป็นพันธุ์บาบาเดนซิส
บาบาเดซิ
บาบาเดนซิส
คือเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับจากวงการแพทย์และก็นักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะครับว่ามันมีโครงสร้างของสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ยมากที่สุด
ครับ
ที่ลักษณะเฉพาะที่ AloeVERA มีแล้วอันอื่นไม่มี
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะเป็นสารอะโลติน
อะโลติน
อะโรติน
เขามีฤทธิ์ในการรักษาแผลด้วยเพราะฉะนั้นระบบทางเดินอาหารตั้งแต่ปากลงไปถึงกระเพาะยันลำไส้เล็ก
อ๋อ
นะครับถ้ามีแผลเขาก็จะไปรักษา
คือแผลภายนอกยังรักษาได้เลยแผลภายในก็ต้องรักษาได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ว่านหางจระเข้หนึ่งในสมุนไพรยอดนิยมกลายมาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้อย่างไร คุณผู้ชมห้ามพลาดในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้ค่ะ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เพื่อมาดูฟาร์มว่านหางจระเข้แบบออร์แกนิก แต่ก่อนที่เราจะไปดูฟาร์มว่านหางจระเข้นั้นนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคนไทยคนหนึ่งที่เป็นผู้ริเริ่มแนวความคิดการนำมาว่านหางจระเข้มาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพคนแรกๆของคนไทยเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือคุณเดโชออมสินทวีโชคแห่งบางกอกอโลค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอาครับ ตั้งแต่ที่ผมได้เล่าเรียนมานะครับ แล้วก็ 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมรู้ว่าว่านหางจระเข้เนี่ยเอาไว้ทาแผลเวลาเกิดน้ำร้อนลวกหรือว่าเอามือ
ครับ
ไฟไหม
ไปโดนที่ร้อนๆอย่างเงี้ยก็
้
ครับ
มาทาแล้วมันจะดีขึ้นมันจะเย็นขึ้นนะ
หรือว่าเอามาบำรุงผิวให้ชุ่ม
ถูกต้องครับ
ครับ
ชื้นนี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ครับผมแต่ว่าคุณอาบอกว่า
ค่ะ
คุณอาเนี่ยเอามาทานตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม มีเหตุผลอะไรฮะที่ต้องเอามาทาน
มีแนวความคิดไงบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มที่จะทานว่านหางจระเข้
อ๋อเหรอฮะ
จริงๆประวัติมันใช้ว่านหางจระเข้เพื่อการรับประทานดูแลร่างกายเนี่ยมากว่า
อืม
5,000 ปีแล้ว
อื
5,000 ปีนะฮะ
ม
นะครับ
โอ้โห5,000 ปีนี่ก่อนประเทศไทยเลย
แต่ที่เรารู้ใช่แต่ที่เรารู้กันเนี่ยในเชิงของการใช้เป็นเครื่องสำอางหรือทาผิวเพื่อการดูแลรักษาบาดแผล
ครับครับ อืมอืม
ค่ะ
น้ำร้อนลวกไฟไหม้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่พอเราศึกษาเข้าไปลึกๆๆเนี่ยโอ้เราเห็นถึงความอัศจรรย์ของเจลว่านหางจระเข้ที่มีอยู่โดยธรรมชาติ
อืมอืม อ่าฮะ เจลว่านหางจระเข้คือ
อืม
ครับ
ไอสิ่งที่ลื่นๆเนี่ย
ครับ ใช่ครับเจลที่อยู่ในเนื้อว่านภายในเนี่ยครับ
ในเนื้อว่านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ข้างในเนื้อของมันก็มียางด้วย
ก็จะมียางเป็นเจล AloeVERA ละ
อือฮึ
AloeVERA เนี่ยประกอบด้วยน้ำถึง 99%
อืม
99% นะ
9% นี่เป็นน้ำใช่
อ๋อคืออัดแน่นไปด้วยน้ำว่าเถอะ
99%นี้เป็นน้ำ
ใช่ใช่ฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความชุ่มชื้นเยอะมาก
ใช่ฮะ
ค่ะ
ครับทำไมมันถึงเอามาทาผิวแล้วมันสมานแผลได้
อืม ครับผม ตัวว่านหางจระเข้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเจล
ครับ
ค่ะ
ไอตัวโครงสร้างของ AloeVERA ที่มันมีเขาเรียกว่าไฟเบอร์บลาสเขาไปกระตุ้นไฟเบอร์บลาสที่ใต้ผิวเนี่ย
อืม
ค่ะ
เออ
ให้ผลิตคอลลาเจนกับอีลาสติน
อื
เออ
ทำให้ผิวเนี่ยสามารถมีเนื้อเกิดขึ้นมา
ม
ครับครับ
ยืดหยุ่นได้ฉะนั้นเขาก็เลยเอาว่านหางจระเข้เนี่ยมาเข้าเครื่องสำอางต่าง
อืม ค่ะ
อ๋อ
แล้วคุณอาคะในว่านหางจระเข้นี่มีสารอาหารอะไรบ้างคะ
ๆว่านหางจระเข้จริงๆเนี่ย
อืมที่คุณอาให้มาทานกัน
สารอาหารของเขาเนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็น4จำพวก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นวิตามินเกลือแร่
วิตามินเกลือแร่
อืม
เอนไซม์
ครับ
เอนไซม์
แล้วก็กรดอะมิโน
อืมก็เยอะนะคะ
ฮะเขาวิเคราะห์ออกมาเนี่ย
นี่
AloeVERA เนี่ยมีสารอาหารอยู่ในตัวเขาเนี่ยถึง 200 กว่าชนิด
ค่ะ โอ้
200 กว่าชนิด
200 กว่าชนิด
อ่า
ที่ลักษณะเฉพาะที่ AloeVERA มีแล้วอันอื่นไม่มี
ครับ
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะเป็นสารอะโลติน
อะ
อะ
อะโร
โลติน
ล็อกติน
ติน
ล็อกติน
อะโรติน
อะโลตินกับอะล็อกตินเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการยับยั้งการขยายตัวของเชื้อไวรัส
อื
และก็ฆ่า
ยับยั้ง
ม
เชื้อไวรัสได้
ครับเหรอฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็สามารถรักษาไข้หวัด
ใช่ไหมนะ เออ
ครับถูกต้องครับ
ไข้หวัดคือไวรัส
อ๋อ เออใช่
แล้วก็จะไปถึงกลุ่มที่โรคที่ก่อตัวจากเชื้อไวรัสต่าง
อ่า
เช่นอะไรบ้างคะ
ครับ
ๆสะเก็ดเงินอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าสะเก็ดเงิน
ภายในร่างกายเราติดเชื้อเข้ามาเชื้อฝังตัวตอนร่างกายเราเจอเหตุปัจจัยอะไรที่เหมาะสมปั๊บมันก็
ค่ะ
เออเออ
ออกมา
รักษาโดยการทานเข้าไป
ใช่ครับโดยการทานเข้าไปอย่างคนสะเก็ดเงินเนี่ยเราก็แนะให้ว่าทั้งทานด้วย
เออ ครับ
แล้วก็ทาด้วย
อ่าฮะ
ก็คือรักษาผิวข้างนอกด้วยแล้วก็
อ๋อ ข้างในด้วย
ฆ่าเชื้อข้างในด้วยคือว่าหางจระเข้เนี่ยเขามีฤทธิ์ในการรักษาแผลด้วย
อืม
นะครับนั้นระบบทางเดินอาหารตั้งแต่ปากลงไปถึงกระเพาะยัน
อ๋อ
อ๋อ
ลำไส้เล็ก
อ่าอ่า
นะครับถ้ามีแผลเขาก็จะไป
อืม
คือแผลภายนอกยังรักษาได้เลยเออแผลภายในก็ต้องรักษาได้เหมือนกัน
รักษา ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าถ้าเราทานเข้าไปตรงไหนที่เป็นแผล
ครับ
อ่าอ่า
เขาจะช่วยสมานแผลให้ช่วยได้
มัน อื
กระเพาะ
ม
ตรงนี้
อาหารเนี่ยแผลบ่อยสุด
ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าโดนกรด
ครับ
ในกระเพาะอาหารเนี่ยแหละ
อย่างถูกต้องครับ และตัวนี้เนี่ย มันยังช่วยในระบบของเมตาบอลิซึมได้ด้วย
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
ก็คือระบบเผาผลาญของสารอาหาร
อ๋อ
ครับอืม
ตัวว่านหางจระเข้จะช่วยอย่างคนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายหรือระบบการย่อยอาหารเนี่ย
ครับ ครับอืม
ท้องผูก
ท้องอืดท้องผูก
อ่า
ตัวว่านจะช่วยให้การย่อยอาหารดีขึ้น
อื
อืมนี่เรียกว่าสารพัดประโยชน์นะ
ม คุณอาคะแล้วโรคที่คนสูงอายุมักจะเป็นกันบ่อยๆอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคข้อขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีส่วนช่วยด้วยไหมคะ
ครับ อืม
ครับ ว่านหางจระเข้เนี่ยเขาเข้าไปทำให้ระบบการทำงานในร่างกายคืนสู่สภาพปกติ
อืม
ค่ะ
อืม
อวัยวะต่างๆเนี่ยที่มันมีปัญหาในระบบการทำงานพอ
ครับ
ค่ะ
มันทำงานผิดปกติปั๊บมันก็ฟ้องออกมาว่าเราเป็นโรคนั้นโรคนี้เยอะแยะมากมาย
มันเป็นสัญญาณเตือนออกมา
ค่ะ
เป็นสัญญาณเตือนทางร่างกายให้เราทราบ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นถ้าเราไปทำให้อวัยวะต่างๆทำงานปกติเนี่ยโรคมันก็หยุดฟ้องไปเอง
อ่า ครับอ่า
อ
อย่างคนืเป็นเบาหวานไปวัดเลือดเลือดมีความเข้มข้นของน้ำตาลสูง
ม
ครับ
ค่ะ
ร่างกายดึงเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากไอ้กุญแจสำคัญที่เขาเรียกว่าอินซูลินมันไม่อยู่ในระบบเลือด
อืม
ค่ะ
อืม
นี่เราก็ต้องไปดูว่าไอ้อินซูลินมาจากที่ไหน
ครับ
มันมาจากตับอ่อน
อืม ค่ะ
อ่า
อ๋อปัญหาตับอ่อนไม่ทำงาน
ใช่ ครับ
ค่ะ
แต่ AloeVERA เนี่ยมันไปช่วยกระตุ้นให้ระบบตับเนี่ยตับอ่อนเนี่ยทำงาน
อ่า ทำงาน
อ๋
พอมันทำงานมาก
มากขึ้น
อ
ขึ้นปั๊บมันสั่งให้ผลิตออกมาได้แล้วนะ
อินซูลินก็ออกมามากขึ้น
พอออกมามากขึ้นปั๊บร่างกายก็บอกว่าเอ้ยมีกุญแจสำหรับเอาไปขายเอาน้ำตาลมาใช้ได้แล้วนะ
อืม อ
ครับน้ำตาลในเลือดก็จะน้อยลง
ืม
ก็จะน้อยลงไปเองถูกคุม
ครับผม
อืม
ไว้
นี่คือเบาหวานเมื่อกี้เรื่องของปวดเข่า
ความ ปวดเข่า
ปวดเข่ามี
เด็กในโรงงานเยอะมากที่อายุมากๆนะ
ค่ะ
อืม
เราก็ให้เขาทาน
ครับ
ค่ะ
ยืนปอกว่านกัน8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงเงี้ย
อ่า
ขาแข็งพอดี
<laughs> แล้วว่าคือเรามีสวัสดิการให้เขากินกันอยู่แล้ว
อืม
อ่า
แต่กินแล้วปรากฏว่าเข่าเขาดีขึ้น
ครับ
มันช่วย
ทุกคน
เขากินยังไงเขา
ได้ยังไงอะคะ
ดีขึ้น
กินใช่
ถ้าเขาวิเคราะห์ว่าหางจระเข้เนี่ย
ครับ
มันมีลักษณะเป็นเจลอย่างหนึ่งที่เหมือนกับสารหล่อลื่น
อ่าฮะ
เข้าไปอยู่ตามข้อตรงนั้นด้วย
อ๋อ
อ๋อ
มันเข้ามาอยู่ด้วย
ครับ
อืม
คุณอาครับก่อนมานะครับผม search ในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าช่วยเรื่องความดันสูงแล้วก็ความดันต่ำด้วยครับ
อืม จริง
อืม
ครับ
ไหมคะ
จริงไหมฮะ
จริงครับ
อ่า
เราอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมว่าหางจระเข้มันสูงก็กินได้ต่ำก็กินได้
นั่นไง ใช่
เอ๊ะมันทำไมรักษาโรคได้
อ๋อ
อ่า
ขนาดนั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วว่าหางจระเข้เนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบมันไม่ได้
อืมอืม
ค่ะ
เข้าไปปรับให้เอ้ยความดันทำไม
อ่าอ่า
ขึ้นขึ้นขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นไม่ใช่แต่เขา
ใช่ใช่
อืม
ไปทำให้ระบบการสูบฉีดของหัวใจ
ครับ
และระบบการยืดหยุ่นของหลอดเลือดของเราเนี่ย
ค่ะ
อ่าฮะอ่า
ค่ะ
ให้มีการยืดหยุ่นตัวที่ดี
อืม
ครับ
และเลือดที่เกิดจากการคั่งของอาการเบาหวาน
ค่ะ
อืม
มันมีลักษณะใสขึ้น
ครับ
ค่ะ
การเป่งตัวหรือว่าการสูบฉีดก็จะทำให้ลดลงไป
ครับ
และอาการพอเราไปวัดดูเอ๊ะทำไม
อ๋อ
อ่า
ความดำ
อยู่ในสภาพปกติได้
ครับ
ก็ตรงนี้แหละ
อืม
มันดูเวอร์ไปไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าเขาถ้ามันไม่เวอร์ขนาดนั้นเขาคงไม่เรียกว่าพืชมหัศจรรย์มั้ง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
miracle plant จริงๆนะตัวนี้
แล้วฮะ
อืม
ในศัพท์ต่างประเทศที่เขาเรียกกัน
อันนี้มันถือว่าเป็นยารักษาโรคได้ไหมคะ
ครับ
ผมมองว่ามันเป็นอาหารมากกว่านะ
เออ
อืม
ถ้ายาความหมายคงเป็นรักษาโรค
ค่ะ
อืม
แต่อาหารน่ะกินป้องกัน
ครับ
ค่ะ
ในแพทย์จีนเขาบอกอาหารก็คือยายาก็คืออาหาร
ค่ะ
เออ
ถ้าเรากินมันดีๆเนี่ยร่างกายเราได้รับการดูแลดีๆเนี่ยโรคต่างๆก็จะหายไปเอง
ครับ เออ
ไม่เกิด
อืม
ครับ
ดังนั้นเมื่อมันเป็นอาหารเราก็สามารถกินได้โดยที่เราไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยมันจะมีผลอะไรกับสุขภาพ
กินได้ทุกวัน
อืม
กินได้ทุกวัน
ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วย
ค่ะ
ร่างกายสามารถขับออกไปได้เหมือนเป็นธรรมชาติไม่มี
ครับ
อืม
การสะสม
อืม
ตรงนั้น
ต่อมาเรื่องสำคัญครับ
ค่ะ
คือของอยู่ตรงหน้าเลยครับผมตกใจมากเลยฮะหลังจากที่มาที่นี่แล้วเห็น <laughs> ว่านหางจระเข้ของที่นี่นะฮะมันใหญ่มากครับถ้าวัดกันเนี่ยประมาณ10 เท่าของปกติอันนี้คือแบบที่บ้านผมปลูกนะฮะที่ใช้กัน
อันนี้จะเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านของบ้านเรา
ค่ะและอันนี้
ครับสายพันธุ์พื้นบ้าน
จะมีลักษณะลายๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
และอันนี้ครับ
จะเป็นพันธุ์บาบาเดนซิส
บาบาเดซิ
บาบาเดนซิสบาบาเดนซิส
ครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่
บาบานี่ต้องประมาณแอฟริกาถูกไหมฮะ
<laughs> ประมาณนั้นถูกต้องครับ
มาจากแอฟริกา
<laughs> ครับ
นะครับ
แล้วทำไมต้องใช้สายพันธุ์นี้ล่ะคะคุณอา
ทำไมต้องมาจากที่นู่นเลยฮะ
เออทำไมเราต้องมาไกลขนาดนี้
ครับ
อืม
คือเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับจากวงการแพทย์และก็นักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
อืมอืม
นะครับว่ามันมีโครงสร้างของสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ยมากที่สุด
ครับ แล้วคุณอาปลูกมาตั้งแต่20 ปีที่แล้วเลยไหมฮะ
20 ปีที่แล้วครับใช่
อื ม
คือเอาพันธุ์นี้มาตั้งแต่20 ปีที่แล้ว
เอาพันธุ์นี้มาใช่ครับ
อ
คือใช้พันธุ์นี้มาตลอด
ืม
ใช้พันธุ์นี้มาตลอดเพราะต่างประเทศเขาก็
ใช่ไหมฮะ
request เข้ามาว่าต้องเป็นพันธุ์นี้ด้วย
ก่อนปลูกเนี่ยก่อนที่จะลงมือปลูกเนี่ยเราศึกษาแล้ว
ครับ
ตอนนั้นคงยังไม่มีแบบว่าอินเทอร์เน็ต Google นะ
ค่ะ
อ๋อยังไม่มี
ตอนนั้นศึกษายังไงครับคุณอา
ห้องสมุดอย่างเดียวครับ
อ๋
ห้องสมุด
ครับมหาวิทยาลัยไหนผมก็ไปหมดแหละ
อ
เออเออ
อืม
มหิดลจุฬา
เออ
ไปดึงเอาแฟ้มที่เขาศึกษาเรื่องว่านหางจระเข้นี่แหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างอยู่ในนี้
อ
นะครับ
อ๋อื
ม
เขาก็มีระบบการแปรรูป
แล้วหนังสือเขาก็บอกแล้วฮะบอกว่าเอามากินสิอย่างนี้นะฮะ
จริงหนังสือเข้ามากิน
แล้วคุณอาก็บอกเออปิ้งเลยใช่
อืม
ใช่
เอามาให้คนไทยกินอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ใช่ถูกต้องนี่เราจะแปรรูปยังไงให้มันกินได้ล่ะ
เออ
ค่ะ
เออ
ในเมื่อมันฝาด
ค่ะ
ใช่ครับ
กินยังไงก็กินไม่อร่อย
ค่ะ
ถูกถูกถูก
ใช่ไหมครับเราก็มาวิเคราะห์ความขมของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
ค่ะ
อืม
เราก็มาดูเอ๊ะไอ้ยางเหลืองๆเนี่ยขมมาก
ค่ะ
อืมอืม
ลองแตะดูสิครับ
อืมมามามา
ผมลองผมลองผมลอง
ลองละอ่ะลอง
โอ้โหมันเยอะเลย
ยากเลย
<laughs>
ผม ผมจริง
ครับ
เออเอาโอเคครับ
เราก็ต้องไปกำจัดไอ้ตัวยาดำตรงเนี้ยไอ้รสขม
อืมอืม
ค่ะ
เนี่ยออกไป
ครับ
ค่ะ
โดยการปอก
อืม
ทีนี้ปอกก็ต้องปอกให้ถึงท่อตรงนี้ด้วยขจัดท่อตรงเนี้ยติดเปลือกออกไป
อืม
อ๋
อืมแล้วก็ต้องเอา
เป็นการขจัด
อ
ออกให้หมด
ถูกต้องให้ความขมออกไป
ใช่ไหมครับ อย่างนี้
ค่ะ
แล้วนอกนั้นความขมก็ไม่ได้อยู่ที่เปลือกนี้ยังอยู่ตามท่อตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อที่เป็นเส้นใยที่เห็นเป็นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเนี่ย
ครับ อืมอืม
อืม
เราก็ต้องขจัดอีก
ข้างใน ครับ
อ
คือืไอ้ตรงขมๆเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมฮะ
ม
ยาตัวขมๆเนี่ยยาไทยเราเรียกว่ายาดำเวลาเขาเอามา
ครับ
ค่ะ
เคี่ยวข้นๆ
เออเออ
สีมันจะดำ
โอเคผมเคยเรียนมันคือยาถ่าย
นะครับ
ยาถ่ายอ่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับเป็นยาถ่าย
แล้วข้างในล่ะคะไอตัวท่อข้างในอะค่ะ
อ่าอ่า ข้างใน
ตัวท่อข้างในเป็นเส้นใยของว่านหางจระเข้
ค่ะมีประโยชน์
ครับ
เป็นไฟเบอร์อยู่ภายในเขาจะเก็บพวกสารอาหารอะไรต่างๆอยู่ในนี้เป็นลักษณะเฉพาะตัวของว่านหางจระเข้ให้รู้ว่าไอ้ใสๆเนี่ย
ไหมคะ อืม ค่ะ
ครับ
มันเป็นว่านนะเพราะมีท่อนี้ถ้าเราไปตัดว่านแล้วไม่มีท่อนี้แสดงว่าเขาหลอกเราแล้วไม่ใช่ว่านแล้ว
อ่าอ่า ว่าแล้วเออเออเอาวุ้นอะไร
อ๋อ
เป็นลักษณะเฉพาะตัวถูกต้องครับ
มาไม่รู้ เออโอเคครับ
อืมอย่างนี้นี่เอง
ผมเป็นคนรักสวยรักงามสมมตินะ ครับ
อืม
ผมอยู่ที่บ้านผมมีพันนี้สมมติมีพันนี้
<laughs> แล้วสุดแล้วกันมาคุณ
ผมก็ฝานออกมา
ครับ
ค่ะ
อ่า
แช่ตู้เย็น
อ่าฮะ
แล้วก็เอาไปชิ้นๆมาโปะตา โปะหน้าอะไรอย่างเงี้
เอามามาร์กหน้า
ครับ
ยอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
ไง
ได้ฮะ
ครับแล้วผมต้องระวัง
แต่ทีนี้เราต้องระวังตรงนี้ที่เมื่อสักครู่นี้บอกพวก
ยาง
ไอ้ตรงยางสีเหลืองๆที่บอกนะฮะ
ยาดำต่างๆใช่ครับแต่ทีนี้ถ้าเราไม่รู้พอที่จะไปขจัดตัวนี้ออกเนี่ย
ค่ะ
อาการระคายเคืองก็จะเกิดขึ้นถูกต้อง
มันก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับโอเคถ้าปอกมาล้างหลายๆรอบแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะครับก็แช่เย็นแล้วก็เอามาใช้ดู
อ่า ถูกต้อง ครับ
นะครับ
คุณผู้ชมหลายคนนะคะอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วว่านหางจระเข้สายพันธุ์ไทยกับสายพันธุ์บาบาเดซิสซึ่งเป็นที่มาของน้ำว่านหางจระเข้เพื่อสุขภาพเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรช่วงหน้าค่ะคุณเดโชจะมาพิสูจน์ให้เราได้เห็นกัน
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
คุณอาคะแล้วเราจะพิสูจน์ได้ไหมคะว่าคุณค่าของมันแตกต่างกันนะคะระหว่างของไทยกับของคุณอาเนี่ยอันใหญ่
เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ว่าหางจระเข้ที่เราผ่านกรรมวิธีการผลิตเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีผลอะไร
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวมีอุปกรณ์ครับ
กับการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราฝาให้เห็นเลยเนาะ
ค่ะได้ค่ะคุณอา
ก็จะเป็นเนื้อนะฮะเราปอกออกนะครับ
จริงๆว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ
เนี่ยฮะ ครับ
ค่ะ
ก็คือมันก็ดีของมันแต่ว่า
มันดีแต่ว่ามันได้เนื้อน้อยกว่านั่นเองอ่ะ
อันนี้ผมต้องทำยังไงครับเนี่ย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็แช่ลงบดให้ละเอียดนิดนึง
แช่ไปเลย
บดให้ละเอียด
เอาบด
ดีไหมฮะ
นิดนึง
ผมจะบดละเอียดนะ
เพื่อจะ เดี๋ยวสับฝานหน่อยแล้วกัน
ระวังมือค่ะถ้าสมมติว่าคนที่ไม่เป็นโรคนะคะเราควรทานเนี่ยค่ะว่านหางจระเข้ปริมาณขนาดไหนคะ
ว่าหางจระเข้เนี่ยเราแนะนำให้ทานวันละประมาณ30 ซีซี
30 ซีซี
ก่อนนอน
ก่อนนอนสำหรับคนที่ไม่เป็นโรคบำรุงอย่างเดียว
ไม่ได้เป็นอะไรเลยเราก็คุมเอาไว้บำรุงร่างกาย
30 ซีซีหมายความว่าหลังจากการแปรรูปออกมาเป็น
แปรรูปแล้ว
ค่ะ
อย่างคนทานว่านเนี่ยเราได้รับการ รายงานมาว่าหลับลึกกว่าปกติ
อ๋
หลับสบาย
อ๋อ
อค่ะ
สบายขึ้น
แล้วสำหรับคนเป็นโรคล่ะคะ
ใช่ฮะ อย่างคนเป็นโรคเราก็แนะให้ทานก่อนอาหาร
ก่อนอาหาร
30 ซีซีเหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าเป็นหนักก็3เวลา
3 เวลาโอเค
อ่ะ